โอ้ บรรยากาศได้เลยครับวันนี้ไม่ร้อนครับวันนี้ <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับ วันนี้อยู่กับทีมงาน PM ครับ PM ช่างมวลจากวารินชำราบครับ จังหวัดอุบล อยู่ล็อกโซนอุบลบ้างครับ วันนี้ถ่ายทีมงานจังหวัดตัวเองหน่อย <laughs> หลังจากฝนตกไปประมาณช่วงบ่ายๆนิดหนึ่งครับ มาตอนนี้กำลังเมามันกันเลย อยู่กับ10 ล้อสายแบกอีกแล้ว ถือว่าแบกกันเยอะๆไปเลยครับแหม อู้ เจอกับเจ้า Sumitomo SH 210 คันนี้ F6 ครับ แหมเขาบอกว่าทางหนืดจัดนะครับอยู่นี่ จริงไหม ถือว่า10 ล้อนี่งานออกเร็วมากครับวันนี้ มาครั้งนี้นี่งานออกเยอะเลยนะครับ มาครั้งนี้งานก็ออกเยอะมากครับ อู้แบกกันนี่ตัก200นี่จะประมาณ 8-9 ตักได้ครับ โอ้ ขออภัยใน ความลมแรงนะครับเพราะว่าพายุเข้าครับช่วงนี้ที่จังหวัดอุบล ฝนก็ตกเป็นบางพื้นที่ครับ ไปลูกเป้ โอ้ โอ้ เขาเกาะตูดเลยครับคันนี้ เจ้าฟูโซ่หรือว่าพี่หลงของเราครับไปแล้ว ดูจากทางนี่ก็โหดเกินนะ <coughs> โอ้รถจอดกัน ยาวเหยียดเลยครับ มาอีกคันลูกพี่มาอีกคัน10 ล้อช่วงนี้นี่หน้างานโหดมากครับ โอ้ลมก็แรงครับวันนี้ อ๋อ แหมก็มีฟอร์ดครับ ฟอร์ดนี่น่าจะ 5,000 ครับตอนนี้ อ๋อทำทางให้ครับ นี่ นี่ด้วยกับเจ้าสวิตเตอร์โบโอ้ถอยจะโชว์ปีนล่องบ้าลูกพี่ บรรยากาศที่หนองช้างวันนี้ก็โอ้เย็นสบายครับ แต่ครึมๆครับเย็นเย็นเย็นสบายครึมๆนิดหนึ่งครับวันนี้ เย็นสบายมีฝนลินลิน ฝนลินลินไปปล่อยครับวันนี้ ถือว่าอากาศดีครับเย็นดี ถือว่าเป็นสัญญาณบอกว่าใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว โอ้ อากาศกำลังดีครับน่าถ่ายคลิปมากช่วงนี้ อากาศเท่านี้แหละครับพอดีครับ ทำงานก็ไม่เบื่อครับอากาศเท่านี้ อ๋อ ถือว่าแบกกันเยอะนะครับนี่ หนึ่งวันนี่น่าจะคิวงานนี่โอ้โหน่าจะแบกกันได้จัดเลยครับ มาลูกพี่มา โอ้ยออกตัวได้ไหม ไป โอ้ โอ้แบกกันสุดจัดครับ แม่ โอ้ย ทีมงานนี้เจ้าหลงเยอะมากครับ หลงมาได้ไหนเนี่ย <laughs> ปอดออกไปแล้วครับ โอ้ หางมียุบยุบเหมือนกันครับเห็นนี่ มามาลูกพี่มา นี่ครับสวิตเตอร์โอ้ขอโทษครับ F5 F5 อันนี้เป็น F5 ครับ โอ้มาแล้ว โอ้มากับเจ้าหลงอีกคันครับ เสือหลงครับเสือหลง รถไถก็ทำทางอยู่ครับช่วงนี้ มาแล้ว นี่ แม่สีชมพูครับคันนี้ โอ้ ก็มีฟอร์ดครับแม่ เสียงรถฟอร์ดน่าจะรบกวนนิดหนึ่งเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรก็ว่ากันไปครับ อู้ แมคโครแทบไม่ได้พักเลยครับที่นี่ ถือว่าเอากันหนักเลย เราลุยกันหนักครับอยู่นี่ พี่โมแทบไม่ได้พักเลยครับ อันนี้ต้องอัดหนักๆหน่อยนะ <laughs> พี่หลงแต่ละคันนี่ต้องบอกว่าสุดจัดประหลัดบอกครับ 10 ล้อนี่แน่ อย่าดู จะตัดสินใจที่สภาพหรือว่าอายุการใช้งานนะ ต้องดูความแรงของเขาครับ ความแรงนี่สุดยอดครับ อู้ แบกกัน หรือว่าท่วมจงอางเลยครับ โอ้ แบกสุดๆไปเลยทีมงานนี่ โอ้ อีกสักตักไหม แหม นั่นแหละครับ ต้องเอาอีกสักตักครับ ปาด โอ้ โอ้ ปาด แหม ทางเนิดครับ ทางเนิด โอ้ ปาด โอ้ แบกกันโคตรๆครับ แหม สุดจัดครับ สุดจัด สุดจัด เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับการติดตามรับชมคุณ FC ทุกท่านครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ